เวียร์โพสต์รูปคู่วิกกี้หยอดหวาน เหมือนฝาแฝดเลยที่รัก
ชีวิตเปลี่ยนไปไหมพี่หลังจาก
อ่า
ตอนนี้ต้องมาช่วยดูแล
ก็เปลี่ยนนะครับ ก็นั่นแหละ เหมือนเราก็ได้ เรียนรู้ไปพร้อมๆกับลูกอะไรเงี้ย หลายๆอย่างที่เรา
น้องวิรินลูกสาวตัวน้อยของคู่เวียร์ ศุกลวัฒน์กับภรรยาวิกกี้พีมนยา ช่างน่ารักน่าชัง และหน้าตาจิ้มลิ้ม แถมยังมีความเหมือนทั้งพ่อและแม่ก็ไม่แปลกใจเลย เพราะว่าคู่ของเวียร์วิกกี้ก็มีความเหมือนได้โออยู่ไม่น้อย โดยล่าสุดเวียร์ได้ควงภรรยาวิกกี้พีมนยาไปออกงานด้วยกันมีภรรยาตามไปให้กำลังใจแล้ว ทั้งคู่ก็ถ่ายรูปคู่น่ารักน่ารักเวียร์วิกกี้มาในลุคเท่ๆใส่สูทเหมือนกันแถมเวียร์ยังหยอดหวานแซวว่าเหมือนฝาแฝดกันเลยที่รักตามแคปชั่นที่เวียร์เขียนไว้ว่าเหมือนฝาแฝดกันเลยที่รักงานเมื่อวานคุณภรรยามาให้กำลังใจครับหนังจะเข้าฉายพร้อมกันทั่วประเทศ 6 เมษายนนี้ แนะนำให้ชมในโรงภาพยนตร์เท่านั้นนะครับบ้านเช่าบูชายัญ สวยหล่อน่ารักน่าเอ็นดูปามีของน้องวิรินได้อ่านรีวิวรอบสื่อเมื่อวานมีแต่เสียงชื่นชมว่านางดีต้าองไปพิสูจน์แล้วค่ะมีหนูวิรินอีกคนกลายเป็นแฝดสามเลยค่ะจะบอกว่าโดนคุณมีตกหนักมากค่ะคนอะไรยิ้มเก่งมากพูดก็เพราะ friendly สุดๆมีน่ารักมากค่ะยิ้มตลอดเลย so beautiful and handsome ป้าป้าหล่อหมามีก็สวยยอยดีใจที่ได้เจอทั้งคู่เลยนะคะเมื่อวานน่ารักมาก Happy Family คุณแม่เท่จังเลยน่ารักมากกกกหน้าเหมือนกันยิ้มหวานเหมือนกันเหมาะสม และลงตัวที่สุดเลยค่ะป้าป้าหมามีของวิรินหล่อสวยวิกกี้เหมือนนางเอก กอซีรีส์จีนเลยค่ะอุ้ยแฝดพี่แฝดน้องน่ารักมากกกกพี่เวียก็คือพี่เวียจริงๆครับพี่โคตรเก่งเลยทุกวันนี้มองทีไรก็อบอุ่นชุดคู่รักคู่สร้างคู่สม